โดยเฉพาะคือประเพณีการคดสงยกย่องเสือสู้ผูชาคุูบาอาจารย์นั้นมีพระอานิสงส์ทางในปัจจุบันและอนาคตเบื้องหนา้าว่าด้วยอานิสงส์ที่เพิ่นกำหนดกฎหมายไว้ผู้ใดได้คดสงเ์เถราพิเศษพระสงฆ์เจ้าพิพุองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยความเหลื่อมใสศรัทธาจะได้มีพราณาิสมูแปดสิบมหาครับคำว่าพราณาิสมแปดสิบมหาครับนี้ได้แก่อันใดได้แก่ผลบุญที่อำนวยผลให้ได้สวยความสุขในขณะที่พวกเขายังอยู่ในวัฏฐาสงสารจะได้ออำนวยผลให้เป็นสุข ปีเกิดแล้วเกิดแล้วแต่ละปุแต่ละชาติคือแปดสิบมหากรัมมหากรัมหนึ่งแท่ปีแท่งล้านปีนั้นเท่ากัหนดโดยเป็นคามหนักอะไรเพราะหลายล้านปีนั้นเนื้อพอฉะนั้นการให้ผลสุขแปดสิบมหากรัมก็คือเอานวยเอานวยผลให ในแต่ละชาติแต่ละศาตรที่เกิดแล้วหลายหอยหลายฟันหลายราชสัตวอันนี้คือพระอานิสงส์ที่ปราบบัิทึกถึงกฎกำหนดในอานิสงส์ของการทดสง์เทราพิเศษทีนี้การทดสง์เทราพิเศษบอกแมนว่ามีมาในสมัยพวกเขาแทงกันขึ้นเทศกันถึงมากัวแม่ ว่าเป็นที่เป็นของในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าอของเราไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้าอของเฮาพระเจ้าพระเศนที่โกศ่นมีความเหลื่องใสศสัทธาในภาษาลิบุษภาษาลิบุรนี่เป็นภาษาภาษาเวอ้์กว่าพระพุทธเจ้า่นมีความเหลื่องใสศสัทธาในทาราหลาย ได้พดสงเถราพิเศษภาษาลิบุตรกึืนเป็นพระธรรมเสนาบดีลังจ้าหน้าทอดีวรพูดถามพระราอานิสงก็พอพุทธเจ้าว่ามีพระราอานิสงอย่างไรพระพุทธเจ้าว่ามีพระราอานิสงลายแมมต่เฮ้าตั้งแต่ยั่งบว่าได้ทัศโมทัมพระพุทธเจ้าวาะะา่า ในสมัยก่อนในมหาตัปก่อนที่รวมมาแล้วสีอสองไขยแสงมหากัปเพิ่นเคยเกิดเป็นพระราชาได้มีความเหลื่อมใส,สศสัทธาพุทธสง์เทรารรรพาิเศษพระอุสุษาพระอัคคาสาวกดุจพระมของอพรตพุทนเ้าทรงพระนามวเมทังก่อนพราอราน,น,น,นิสงส์นั่นจะให้เพิ่นได้เสวยความสุข ในวัตตาสองสารเวียนบัดผัดไปมาจนว่าหวมมาถึงสีนัสสงไขยแสงมหันต์ได้มาอุบัตเกิดตั้งสมู่เป็นปสัสมาวะตุเตจเพราะฉะนั้นการพุดสงเทราพิเศษจริงเป็นอริยประเพณีเป็นหี่คองทางพุทธศาสนาสืบมาเป็นอย่างการพทพุทสงเทราพิเศษคือว่าได้พระอดีิสงหลาย ถึงแปดสิทมาหาครับพอกันก็บ,บุญกระถินพอกันกับสกองมหากระถิน,บบนได้บุญเทาพิเศษการเทพดสงเทวพิเศษได้พระรอนิสง์หลายด้วยว่าหนึ่งเฮ้าหยกหย่อกเสืดสู้บูชาผูทรงธรรมทรงเสียงสองก็เข้าทรงเสริมสนับสนุนผักทิกุสง ให้ได้ดำรงอยู่ในพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานี่จะด,ดำรงอยู่ไรอยอดพระสงฆ์นี่ผสมผักขาดผาสมย่างใดพุทธศาสนาอันตรธานเลยเจ้ามีออกตนแยนโยมีความเหลือ่อมใสสัทธาอยู่เต็มไปแต่ว่าผากขาดผาสมย่างใดพุทธศาสนาอันตรธานเหนือนบาาประเทศที่ พุทธศาส,าสนาอันตราธานไ่แม้แต่ประเทศอินเดียซึ่งเป็นเจ้าของบ่บอนเกิดศาสนาของศาสนาพุท่แเด็ดๆมีประชาชนนับถือหมายตามค้าสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าด้วยปัจจัยผสมพุทธศาสนาจริงอับแสงลงและกำลงอันตรทา,านหายไปอันเรามาบัดพละอานิสง จำเพาะส่วนบุคคลและพระราอนิสงส์จำเพาะส่วนพระพุทธศาสนาจะกล่าวถึงพระราอนิสงส์อันที่หนึ่งว่าเป็นการส่งเสริมเสด็สู้ยกสูงคนดีคนทรงศีลทรงธรรมคือผู้บาอาจารย์พระสงฆ์เท่านี้พระพุทธเจ้าวาการได้บวชในพระศาสนาในธรมวินัยนี่เป็นขอหายยาก ยากเพาการได้เกิดเป็นุษยากเพราะการได้พบพุทธศาสนาคือการได้บวชที่นี่บวชพม่ายากเพราการได้บวชในพุทธศาสนาคือการได้บวชได้ประพฤติธรรมผู้บาอาจารย์ประสงค์องค์ใจที่ทนได้อดได้ทนได้ศึกษาหัเยียงได้ผ่าเพียงปัญญามในการประพฤติปฏิบัติคบคมตนแห่งลำลุ่มอยู่ได้ในพระพุทธศาสนาเมื่อโมเมนตนเรื่องง่าย เพราะว่าพระสงฆ์มีศีลอยู่สองหอดเช่นข้อพอแม่เราจะกระทำใจในงานญาติโยมเขาศีลหาประการบางขั้งก็ได้บางขั้งก็บ่ได้แต่บอกทีนี้พระสงฆ์เข้าสองหอดเช่นข้อมีวันได้หลายนะต้องได้ผาาเพียรได้พ้ทนได้พยายามการเป็นพระภิกขุยังก็ยากม่่เป็นเจ้าอภิบาลวัดยากเขาคืออีกต่อไป ญากก็ยังใดญาติต้องได้หนึ่งอกคงใจของตนเองสองได้เอียงหูฟังญาตกยอมทุกทุกคนทำสะสมทั้งอยางทั้งยอมบางครั้งก็บบริหารยาิล่ำบากมืนเอาเพทิดถือใจทั้งไปออกนี่ผลทิ้งพิจใจทั้งไปออกกลุ่มนั่นเอ็ดคนถือใจทั้งกลุ่มนั่นผลก็พิจใจทั้งกลุ่มนี่เหมือนติดกระเหื้ยงเพื่อสองแถวต้องได้อดต้องได้ทนต้องได้ภาคเพียรพยายาม อาศัยการคมทิศโคมใจอบโ,โคมทิศอบโคมใจจริงสามารถที่จะอยู่ได้นั่นอยู่ได้ไดในธรรมในวินัยในศา,ษา,ษาสนานอเราจำต้องได้ศึกษาทำเพียงเพียนต่างๆเพียงนั้นคนที่วิหศสงพมกิจเป็นพระสมเด็จหรือภสังฤทธิ์หมายเขาว่าบวชเข้ามาแล้วเพียนธรรมเพียนวินัยเพียนสวดมนต์หน่อยสวดมนต์กลางสวดมนต์เนื้อ แล้วกเทียนบาลีุ่นกระจายเมื่อสำร็จสิ่งเหล่านี้แหละเปิดกระพดสูงเปิดระดับพดสูงให้เป็นผักสำลิศก็คือดนสำร็จในการศึกษาทำเทียนขันเื้องต้นต่อมาเดี๋ยวพดที่สองันนี้พดที่หนึ่งแหละคนเอาหลับเงืนหลักขำเพียงเพียงเพียงตาก็คือแทกกระหางตาทั้งสองนี่มาเนาะพดที่สองเพียงที่วกระแม่หางขี่วในแทกมาเดี๋ยวน้พที่สา แต่แม so, so, ่แทกตามกระถาพดที el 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 ่สี่แต่แม่เขาเอาเอาเครื่องหัวพดที่ห้าเลยแม่เอาหอกหัวเลยหอกนอนเลยพดที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จคือเฮียนสูตรเทียนท่าเฮียนท่าไม้ท่าไม้ย่าเฮียนมุนหน่อยมุนกลางมุนมุนเดลยต่อมาเมื่อได้พดสมแล้วพดสมเทือกที่สองเป็นพระปรีชาพระซาหรือว่าพระปรีชา หมายเข้ามาเมื <ơn> ่อได้พ้นได้สมถืไปแล้วกาบการทำเยี่ยนสำเร็จแล้วกับสั่งสอนออกตนญาิโยมนำพาออกตนญาิโยมในการสา่งการสาปัตนาในการบอบเพียรุณงาความดีบริหารเบียกงานศาสนาด้วยความสลากด้วยจีซาสามารถอิงฮดเป็น้นที่สองเป็นภาษามาจากคำว่าพรีซา มีสร้างก็คือมีความสละสาม,มารถที่าะบริหารหรือจกจัดก,การเรามาจ้าคตรซปีรวมมากกว่าพศอีกอันดังที่สเป็นพระครูปฏิบัเป็นพระคระูนี่กับเมื่อใดได้ศึกษาทำเฮียบมีความสละสาม,มารถในการบริหารก,การจัดการกัน เวิรงวัดเวิรงว่ากลุ่มพ้องราสาชนะนำพาออกตระหนยงสั่งสอนศีลธรรมแก่ออกตาติโยงท้งหายึังก็เลยเป็นครูเป็นครูเป็นอาจารย์สั่งสอนศีลสั่งสอนธรรมอันนี้ก็ขั้นที่สามขั้นที่สี่เป็นเจ้ารักข่ำข่ำประนนี้ยาขั้รัฐการเป็นขั้นที่หาเป็นเจ้าลูกแก้วแล้วก็เป็นขั้นทีลหกแก่เนี่ยเป็นพระยอดเทียน แป่ว่า้าพดแบบล่าถาเขั้นที่หนึ่งเป็นพระสำเร็จหรือสมเด็จขั้นที่สองเป็นพระซาขั้นที่สเป็นพระผู้ขั้นที่สี่เป็นพระอาจารย์ขั้นที่หาเป็นญาฐานผู้บาอาจารย์ยญาฐานใหญ่ผู้บาอาจารย์เนี่ยเป็นญาานมทดหลายสิบขั้นอันนี้เป็นซูเปอร์ญาฐานอันนี้นะขั้นที่หาที่หาเป็นญาฐานบนพลเป็นสิบเศร้าขั้นเเป็นญาฐานใหญ่ก็ร้นั้น การโคดสงเทราพิเศษเนี่ยเข้าส่งเสริมผูเพิ่นส่งไหวสิงศีลสิงธรรมส่งศีลส่งธรรมพูงส่งคุณงามความดีอันนี้ขั้นเข้าบรส่งเสริมสนับสนุนผู้ส่งศีลส่งธรรมไหวก็จะมีผู้ส่งศีลส่งธรรมเป็นการส่งเสริมเพิ่นกำลังคิดกำลังแต่งเพิ่นอันนี้อันที่สองการโคดสง เพื่อส,องส่งเสริมให้เพิ่นดำลงอยู่ในพระพุทธศาสนาพระสงฆองค์พระเจ้าบวชข้ามาหำเฮียนศึกษานำพาสาังสาบัว่าอาหามุติวิหารสาลาวงธรรมสำเร็จอันใดอันหนึ่งแล้วก็สลองอสลอง,อลองเหตุคดสงเถรราพิเศษเป็นอย่างให้กำลังจิตกำลังใจในการอยู่ในพระพุทธศาสนาคตนโบหานบนสลา บวชซีพัสษาหคตรเดือนหนึ่งร mm. ังแจ่งฮัทเพิ่ว่าต้องอยู่ปกขาไม่งสี่ปีอย่างนี้จะอยู่ในศาสนาในรมวัดดีในต่อไปอย่างพระอาจารย์ปริญญาโทสินไทยเป็นกระบวตมาอยู่สิบกว่าปีนับทั้งสะพเดนแต่บวชเป็นพระได้แบบทันษาเก่ารษาข้ามาได้อาศัยการศึกษาทาเพียงห้า จนทั้งโลกกับยกทั้งปรียาตรีแล้วกับตรญญาโทซึ่งวันนี้คณะเจ้าภาพคือครอบรครัวของคณะนานส,าานสามศรีเล่งสวัสดีแม่บุญกองวันนี้เล่งสวัสดิ์ครอบครัวของถัดอิปตองอุดมแม่ปริญญาเอกสุวรรณเพ็งู้ขาวังวง,งพร้อมด้วยคณะเจา้าศรทธาหวัวบนได้เหตุผลสงฆ์เบราพิเศษพระอาจารย์ปริญญาโทสิ่งใส่หนึ่ง เสริมสองพุทธิที่เปิดศามแล้วสำเร็จคือหลังยูวทั้งขาเท่นนี้อันที่สองเสริมสองดอกไปเดินที่เกิดเหตุดอกไปพญานาคนี้อันที่สามเสริมสองกตสงฆ์ก็ปริญาโพธีเปินเพียนสําเร็จแล้วและกะหวังว่าป็นจะได้ต่อปริญาเอกจะเป็นการศึกษาขันสูงสุดถึงไปเนาะซึ่ง เพิ่นได้เรียนจกทำปริญญาตรีปริญญาโทได้บวชในมามินัยแบบอาศัยทำครอบครัวสองครอบครัวเปิดเปกน้างเปิดต้นโดยเฉพาะครอบครัวของแา่แม่บุตกองมณีเล่งสารเพิ่นได้เอาผู้ประสงค์บวชบวชติดผักในปี2 0 1 5หลังจา่นั้นเพิ่นก็ได้สวยผู้ประทําในการศึกษาต่อมาแลักจากายแม่ กรณีเสชวันเพลงบุ้คาน้วงครอบครัวคนก็ได้ซวยผู้กัมทำการศึกษาวายแยกกริญญาตรีตั้งแต่ปี2016จน่าฮอดปัจจุบันได้สำเร็จกรญาโกลได้เวลาอยู่หองเพรปีมาถึนปัจจุบันพิธมาสมเสริมมาฮุตมาสมมาเสริมสลองความสำเร็จในการศึกษาในการปฏิบัติหน้าที่งานและการเสริมสลอง เป็นเจ้าอธิการวัดทีวัดคนทองปกอดสามปีบอกเพราะฉะนั้นนี่คือสองปีบอกนี่คือการที่เข้าได้ส,งส่งเสริมสนับสน,นุนพระสงฆ์การสร้างค้นให้เป็นพระนี่ได้หนึ่งคนนี่ได้หลายกว่าห้าสางความพุทธรูปหมื่นอง,องค์งควางพพุทธรูปหมื่นองค์ ยังบอทพอสั่งคนให้เป็นพระได้หนึ่งองค์การที่ยวาจังซี่บบแมนว่าโอ้ยเถอะจังนั่้นบอสั่งว่าเดือดพระที่ใดๆก็สั่งคนดีกว่าโอแมนการเที่ยจังซี่หมายความว่าการสั่งพระพุทธวูฒก็ได้บุญได้กุศลสนหลายคือกันในพระพุทธศาสนาแ่ว่าพระพุทธวุฒิที่เขาสั่งไว้ทาขาดพระสงฆ์ พระพุาาทธภูมก,กับอันตรธานแม้แต่วัดคุ้มเรื่อขงามปใดก็ต่างหากวิปส่์กลายเป็นวัดท่าพุทธิวิหารสิมทั้งหลายสารางษ์ทั้งหลายพุทธภูมทั้งหลายกับศูนย์เสียเปเพหั่นอันตรธานไปผ่าขา,ขาขออดประสงค์เพราะฉะนั้นสาระสงได้องค์หนึ่งเอาคนมาสาให้เป็นพระสงไรองค์งหนึ่งสามารถคุ้มครองพระพุทธศาสนา คุมมคค้มคลองวิหารคุ้มคลองศาลาวงรมคุ้มคลองพระพุทธะูปหลายมื่นหลายแสนองมันพอจะนั้นพวกเขานอกจากสาั่งพระพุทธะูปแล้วพุทธศาสนิกสนท่าทั้งหลายควรหันมาเอาใจใส่ส้างคนให้เป็นผักส้างค้นให้เป็นผ,สม,นนผสมเพราะประสงค์เหล่านี้เมือเ่อนได้ทำการสาั่งด้วยดีแล้ว่นจะเอา่นจะไปสอนสอนสังคมทั้งหลาย สร้างค้นทั้งหลายอีกให้ค้นเป็นภับตามกันและสร้างพระพุทธรูฒให้มีหลายขึ้นอีกงามขึ้นไปอีกสร้างพุทธิบริหารสร้างเจดีย์สร่างปูสนี่ในสถานดังลายให้ยิ่งขึ้นไปกวาเขาอีกเพราะฉะนั้นพวกเขานอกจากสร้างพระพุทธรูปแล้วสร้างวัดว่าอะความต้องหันพรรมวิหารพระสงฆ์การสร้างพระสงฆ์ที่สร้างอย่างใดหนึ่ง ส่งเสริมการศึกษาสงฆ์สองอุปถัมภ์ค้ำสูให้พระสงฆ์สมเด็จได้ศึกษาหัมเพียน ในทำในเวลายิงถึงไปอันนี่เมื่อใดข้อสามพระสงฆ์เพิคนยู่ได้ดูศาสนาได้แล้วพระสงฆ์องค์หนึ่งก็จะไปสั่งบัดว่าสั่งศาสนาสั่งศรัาประเทศชาติบ้านเมืองแห่งเจริญถึงเรื่องยิงถึงไปอันนี้คือพระราชนิสงส์ที่พวกเขาเห็นได้ในศาสนาดังที่จะเป็นไณรศาสนานี่ดำรงตลอดไปถึง่อหาพันธะวัตสา และพระราชนิสงส์ส่วนของพวกเขาือได้พระราชนิสงส์แปดสิบมหาครับผู้ได้มีเหลือแสความเหลือแสยสธาหดสงเทรามิเศษผู้ทรงศิลทรงพรมประสงค์เกิดพบได้ตร์ใดก็ะจะเกิดในะกูลสูงเกิดในะกูลบังทันเกิดมามีสวดทรงสังขารเทวพันผูกพางนาจางดงามเกิดมามีสิสสาามมริ ไปสู่สถานทีดใดสภาพคมใดกันยมพรมประสบกันแต่ลิขสหายพรตกังแต่สิ่งที่ดีที่างามและพระอนิสง์อันสำคัญคือแจะเด็นกัาใจเพื่องโน้นแกมักผลพณนนิพานอันทีจะเห็นไถ่มุดพุดมุ่มุดทุกม,มุโโส่งในวัตสงสาร ก็จะได้อัตมาภาพอนุโมทนาคาถามาโดยยาวนานก็ขออนุโมทนาสาธุการในบุญญาทิริยาสุเสระทีริยาที่ท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธารักและท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหัวงเหติความเพ็ญได้กระทำแล้วข้าดีสุดนี้ขอรัตนาเอาคุณแก่อันประเสริฐทุณคุณประพุทธประทมตุนถศสงและคุณแห่ง บุญงามความดีบุญกุศลที่กระทัจงรวมลงเป็นธรรมเจสานุภาพรณบดานแห่งทานท่านคลายแห่งรากัรปฏิจจารทุกโศโรคภัยความถูกความโศกความเจ็บความไข่โรคข้าวพันยาจะได้มีขอให้เจริญด้วยโภคกรัพย์สมบัติอริยารัพ์สมบัติธรรมะสมบัติทีนี้ถึงไปโดยทััวกันทุกทานเออ